สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน พบกับผมนนท์นาวินอีกเช่นเคย ในเรื่องเล่าจากสนามรบเราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวัน สำหรับคลิปเมื่อวานผมได้บอกเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ในช่วงที่ผมไปใช้ชีวิตอยู่ที่เนิน300ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ยุทธการนั้นเขาเรียกว่ายุทธการ D8 การปฏิบัติภารกิจ บริเวณนั้นมี2ยุทธการ ในปีพ.ศ. 2529 คือยุทธการ D8 ต่อมา ในปีพ.ศ. 2530 ยุทธการ D9 นะครับ แต่คลิปที่ผมกำลังเล่าคือการใช้ชีวิต ตามแผนยุทธการ D8 บริเวณเนิน300ฐานปฏิบัติการพลานกงเกวียน นะครับฐานปฏิบัติการแห่งนี้ เป็นฐานอยู่หน้าผา ระหว่างตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา ชายแดนของ3ประเทศได้แก่ประเทศลาวประเทศกัมพูชา และประเทศไทย คือพวกเราใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้น นะครับ เมื่อวาน ก็เล่าถึงตอนที่ไปเจอสัตว์ประหลาด ที่มันบินเข้ามาที่ฐานปฏิบัติการทุกคืนทุกคืนจนทนไม่ไหว ก็สั่งให้ฐานสนับสนุนเขาซื้อหนังสติ๊กเข้ามาแล้วก็ยิงขึ้นไปทุกคืนทุกคืน นะครับจากนั้นไม่นาน สัตว์ประหลาดตนนั้นซึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่า มันเป็นสัตว์อะไรกันแน่เขาก็ทนไม่ไหวเขาก็บิน หนีจากไปแล้วไม่กลับมาอีกเลย จนกระทั่งจบยุทธการ D8 เขาก็ไม่กลับมาอีก นะครับ เมื่อสัตว์ป่าประหลาดหรือว่าสัตว์มีปีกตัวนั้นเขาหนีหายจากไป พวกเราฐานพันจู่โจมของ กองร้อยที่965ก็ใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นเรื่อยมานะครับ ภารกิจในแต่ละวันก็ออกลาดตระเวนทางด้าน ทิศตะวันออกบ้าง ทางด้าน ทิศตะวันตกบ้างคือสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียน สับกันไปมาสิ่งที่เราพบเป็นประจำในช่วงนั้นนะครับก็คือพวกกับระเบิดเยอะมากนะครับ แต่พวกเรา ในช่วงแรกๆก็รอดพ้นมาได้ไม่มีใครไม่มีคนใดคนหนึ่ง เหยียบกับระเบิดในช่วงแรกๆนะครับแต่กองร้อยอื่นๆนะครับซึ่งตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ทางด้าน ทิศตะวันตกก็คือทางด้านฐาน396เนิน400เนิน408เนิน500เนิน477ฟากนู้นนะครับเขาก็เหยียบกับระเบิดแล้วก็ถูกทหารเวียดนามเฮงสำลินซุ่มยิงทุกวันทุกวัน ในปีนั้นนะครับก็มีพี่น้องทหารของเราทั้งทหารพรานจู่โจมจากชค513ค่ายปักธงชัย แล้วก็ทหารประจำการของ พันร16ค่ายบดินทร์เดชา อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนั่นก็โดนหนัก นะครับแล้วก็ค่ายร1004น่าจะใช่ครับที่ อยู่เขากระโดงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับในช่วงนั้นเขาก็เดินทางมาปฏิบัติภารกิจด้วย นะครับก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตหลายคนเช่นกัน รวมทั้งกรมฐานพรานจู่โจมที่ 21 กรมฐานพรานที่ 26 หน่วยรบพิเศษ แล้วก็กองกำลัง ทหารจากกองกำลังสุรนารีนะครับเขาก็มาร่วม ตั้งฐานปฏิบัติการ พูดง่ายๆระดับทางหน้าแนวที่มันมินเมเขาก็เอาฐานพรานจู่โจมจากชค513ค่ายปักธงชัยเข้าไปวางกำลังตลอดแนวตะเข็บชายแดนในด้านเทือกเขาพนมดงรัก วางกำลังไว้ทุกจุดทุกเนิน หลายพื้นที่ วางกำลังเนี่ยไม่ต่ำกว่า3ชั้น ชั้นแรกฐานพรานจู่โจมจากชค513ค่ายปักธงชัย นะครับ แล้วก็ถอยลงมานิดนึงนะครับก็เป็นฐานสนับสนุนของชค513ค่ายปักธงชัยเช่นกัน บางครั้งก็สลับสับเปลี่ยนกับ ทหารหน่วยอื่นๆนะครับจะบอกว่าใครอยู่หน้าแนวใครอยู่หลังแนวก็พูดไม่ได้พูดไม่เต็มปาก เพราะบางจุดมันเป็นพื้นที่ที่มันลาดเอียง บางครั้ง นะครับตะเข็บชายแดนมันก็โค้งเว้า ก็ทำให้ทหารของ ประจำการของเขาก็อยู่ส่วนหน้าก็มีเช่นกัน นะครับส่วนร้อยรวไกหรือว่าหน่วยรบพิเศษอีกส่วนหนึ่ง ถูกส่งเข้าไปที่ เขาเรียกประเทศกัมพูชา ด้านหน้าแนวรบของเราคือหลังแนวของข้าศึก ภารกิจก็คือเข้าไปหาข่าวไปสอดแนม เราจะต้องรู้ให้ได้ว่า ฐานปืนใหญ่ของทหารเวียดนามเฮงสำลินเขาซ่อนอยู่ตรงไหน ฐานปฏิบัติการของเขมรสามฝ่ายซ่อนอยู่ตรงไหน การปฏิบัติภารกิจในครั้งนั้นมันไม่ใช่ว่ามีเฉพาะฐานพรานจู่โจมจากชค513ค่ายปักธงชัยเท่านั้นมีทหารทุกหน่วยทุกกรมทุกกองทั้งหน่วยข่าว นะครับเขาก็ไปทำปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้านหลังแนวข้าศึก ส่วนพวกเราประจันหน้ากับกองกำลังทหาร เวียดนามเฮงสำลิน ในช่วงนั้นกองร้อยอื่นๆเขาก็โดนอย่างที่ผมบอกโดนประจำเสียงระเบิดเสียงปืน เล็กเสียงปืนใหญ่มันดังกึกก้องกัมปนาททั่วตะเข็บชายแดน นะครับผู้ใหญ่หลายคนหลายท่านก็เดินทางไป แต่ไปไม่ถึงหน้าแนวนะครับส่วนมากก็จะอยู่ส่วนหลัง แต่พอเวลาออกสื่อบอกว่าไปเยี่ยมทหารอยู่หน้าแนว จริงๆหน้าแนวคือไม่ได้ไปหน้าแนวสุด อยู่ชั้นที่2ที่3น้อยคนที่จะเดินทางขึ้นไปถึงหน้าแนวจริงๆนะครับเพราะการ เดินทางขึ้นไปเยี่ยมทหาร ด้านหน้าแนวรบ มันอันตรายทั้งกับระเบิดอาจจะถูกซุ่มยิงโดยเฉพาะเรื่องการ ซุ่มยิงหรือว่ากับระเบิดในช่วงนั้นค่อนข้างเยอะ นะครับ การใช้ชีวิตของทหารพรานในช่วงนั้นลำบากมาก จะลงมาเอาพวกเสบียงอาหารนะครับพวกลูกกระสุนปืนลูกระเบิดสปต่างๆนะครับต้องย่ำเท้าเดินทางลงมาจากด้านบน จากตะเข็บชายแดน นะครับก็ลงไป เอาที่ฐานสนับสนุน เอาที่ฐานสนับสนุนก็ยังไม่ถึง เพราะเขาจะต้องมีบก.ก็คือชก.พันภูหลวง ในแต่ละอาทิตย์เขาก็จะไปซื้อเสบียงอาหาร ที่อำเภอน้ำยืนอำเภอนาจรวย พอสายๆหน่อยก็กลับมาที่ตรงข้ามบ้านแก้งเรืองทางเข้าเนิน300จากนั้นก็มีกำลังพลของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่965นำเสบียงเข้าไปที่ ฐานสนับสนุน พวกเราเรียกฐานแห่งนั้นว่าฐานค้างคาวปีศาจ ส่วนพวกเราต้องเดินลงมาจากเนิน300มารับอาหาร พูดง่ายๆเดินทางลงมาแต่เช้า ได้อาหารเสร็จกว่าจะขึ้นไปถึงเนิน300ก็ประมาณสัก บ่าย 3บ่าย 4โมงเย็นถึงจะถึงบางครั้ง6โมงเย็น จึงเดินทางเข้าไปถึง อาหารของพวกเราในครั้งนั้น จำแม่น1ชุดปฏิบัติการมี12นาย อาหารไก่1ตัว หมู1กิโล เนื้อ1กิโล ไข่1แผง ปลาร้า1ถุง กินได้7วันมีเท่านี้จริงๆครับพี่น้อง เรื่องผักไม่ต้องพูดเพราะมันมีถุงละ5โล10โลประมาณ 3-4 ถุงเท่านั้น กินประมาณสัก3วัน4วันอาหารพวกเราก็หมด เราก็ต้องอดอดอิ่มอิ่ม ช่วงแรกๆมันก็อิ่ม พอ 3-4 วันไปแล้วมันก็ถือว่าอด อาหารขาดแคลนนะครับต้องยอมรับต้องบอก ผู้บังคับบัญชาตรงๆว่าขาดแคลนแค่นั้นไม่พอเพียงนะครับอาหาร นะครับส่วนน้ำ เราก็ต้องเดินลงจากฐานปฏิบัติการมาไม่ต่ำกว่า1กิโลหรือ2กิโล เดินไปที่ในหุบ ตักน้ำได้1แกลลอนเราต้องรอให้น้ำมันผุดขึ้นมา ใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าที่เราจะได้น้ำแต่ละหยด ขึ้นไป ดื่มกินบนฐานปฏิบัติการ นะครับนี่คือเรื่องจริงที่ต้องตีแผ่ให้ พี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้อง FC ของผมทุกคนทุกท่าน ได้รับทราบ ในช่วงก่อนๆที่เล่ามาอาจจะไม่เข้มข้นเสียงอาจจะไม่ดังฟังไม่ชัดเท่าไหร่แต่คลิปนี้ อยากให้พี่น้องได้ยินได้ฟัง เต็มทั้งสองหูว่าสิ่งที่ผมกำลังเล่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นบริเวณ เนิน300ชายแดนไทยกัมพูชา ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ ปัญหาของพวกเราอีกส่วนหนึ่งในระหว่างการใช้ชีวิตนะครับ อยู่ที่เนิน300ก็คือไข้ป่า พี่น้องหลายคนหลายท่านรวมทั้งตัวของกระผมเองนะครับก็ได้เป็นไข้ป่า มาลาเรีย 7-8 คนนะครับต้องหามลงจาก ส่วนหน้ากลับไปเยียวยารักษาที่ เขาเรียกศูนย์วิจัยไข้มาลาเรีย ตั้งอยู่ที่อำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานี เท่าที่จำได้ในช่วงนั้นนะครับก็มีเขาเรียก ทางฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกาเขาส่งเจ้าหน้าที่ของเขาเข้ามา จับมือกับ ทหารไทยกับกองบัญชาการกองทัพภาคที่2กับค่ายปักธงชัยนี่แหละ นะครับเขาก็มียาดีแล้วก็ดูดเลือดของเราเอาไปวิจัย เชื้อนี้เป็นเชื้อตัวไหนต้องรักษายังไงต้อง เขาเรียกสกัดเอาตัวยาไหนมารักษาตอนนั้นเขาอยู่ในขั้นตอนของการวิจัย 15 วัน จะมี เจ้าหน้าที่อาสาสมัครทหารพรานของเราเนี่ยซึ่งไปเป็นเจ้าหน้าที่ อาสาสมัครอยู่ในศูนย์วิจัยไข้ป่ามาลาเรีย เขาก็จะสะพายเป้สะพายย่าม ภายในมีบุหรี่ ก็ขึ้นไปด้านบน พอไปถึงปุ๊บเข็มเริ่มเลยก็ทิ่มจึ๊ก ดูดเอาเลือดของเรา มาทำการวิจัย ได้เลือดเสร็จ เขาก็เอาบุหรี่ ให้พวกเรา1ซองจำได้เลย นะครับกลุ่มคนที่ขึ้นไปก็จะ จำได้ก็จะมีท่าน เสสุริยา นะครับพรรคพวก เพื่อนพ้องพี่น้องในค่ายปักธงชัยเขาก็เรียกว่าหมอเส เจอบ่อย15 วันเจอกันครั้งหนึ่ง แต่การเดินทางขึ้นไปของพวกเขา เราต้องเดินทางมารับที่ฐานปฏิบัติการสนับสนุน พาขึ้นไปไปเจาะเลือดเจาะเลือดเสร็จพากลับลงมา มาส่งที่ด้านล่าง เราต้องอารักขาเราต้องคุ้มกันเขา นะครับให้ความปลอดภัยกับเขาก็จะมี ฝรั่ง ผู้ชายกับผู้หญิงก็ร่วมเดินทางไปด้วย นะครับอันนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ที่มาจาก อเมริกา นะครับมาตั้งศูนย์วิจัยไข้ป่ามาลาเรียอยู่ที่ อำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานี แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝน การใช้ชีวิตลำบากมาก บางครั้งบางโอกาส ลงมาแล้วก็เจอฝน เราต้องข้ามลำธารไปมันน้ำป่ามันไหลหลากช่วงนั้น บางที ด้วยความประมาทของตัวผมเอง กะว่าเราจะต้องตัดผ่านไปตรงนี้ให้ได้แต่ในความเป็นจริงมันไปไม่ได้ นะครับพอลงไปปุ๊บน้ำก็พัดเราไปประมาณสักครึ่งกิโลก็มีนะครับพี่น้อง นะครับ นี่คือความยากลำบากบางที จำทางไม่ได้ก็มีไปรับเสบียงจากด้านนอกเสร็จพอเข้ามาในป่าฝนก็ตกหนักพายุกระหน่ำต้นไม้โค่นล้มทั้งกับระเบิดทั้งอะไรถูกซุ่ม ใช้ชีวิตที่นั่นลำบากมาก นะครับ แต่พวกเราก็สามารถ รอดปลอดภัยมาได้ นะครับทุกคนมีของดีมีหมดนะครับโดยเฉพาะผมก็มีของดีนะครับก็มีเยอะ นะครับ ก็รอดตายมาได้ก็ถือว่าเป็นบุญของผม แต่ก่อนที่จะจบยุทธการ นะครับก็มีพี่น้องของผม สองท่านนะครับก็คือ อาสาสมัครฐานพรานสาครเกตสมกับอาสาสมัครฐานพรานตองหล่อจิต ก็ได้พลาดท่า ไปเหยียบกับระเบิดทำให้ขาขาด2นาย นะครับในยุทธการ D8 เรา เหยียบกับระเบิด ได้รับบาดเจ็บพิการทุพพลภาพ2นาย นะครับ เมื่อเหตุการณ์มันเป็นไปเช่นนั้น นะครับแต่พวกเราก็ไม่ได้เสียขวัญก็พร้อมที่จะสู้ นะครับ โลกภายนอกคือภายในประเทศช่วงนั้น มันจะเป็นไปยังไงใครจะประท้วงใครอะไรยังไงตอนนั้นเราไม่รู้ เรารู้แต่ว่า เราต้อง ผลักดันปราบปรามกวาดล้างกองกำลังฐานเวียดนามเฮงสำลินให้มันพ้นออกไปจากประเทศไทยของเราให้ได้เราคิดแค่นั้นตอนนั้น นะครับ และช่วงนั้นทางฝากฝั่งของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับก็เริ่ม สลายตัวลง นะครับค่อยๆน้อยลงน้อยลงแต่ยังไม่หมดซะทีเดียว นะครับทางเขาค้อเพชรบูรณ์ทางภูหินล่องกล้าทางเขาใหญ่เทือกเขากำแพงเทือกเขาแผงม้า เขตงาน205 207ถามว่าเรามีกำลังพลประจำการอยู่ในป่าไหมมี นะครับเกิดการสลับสับเปลี่ยน คือช่วยกัน เราใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ เนิน300จนถึงประมาณสัก เดือน ธันวาคม พฤศจิกายนธันวาคมประมาณนี้ นะครับหน่วยเหนือก็บอกว่า พวกเองเหนื่อยแล้วล้าแล้ว ชักจะเริ่มเครียด ก็ให้ถอนกำลัง ถอยลงมา กลับไปที่ค่ายปักธงชัย แต่ก่อนที่จะเล่าเรื่อง กลับไปถอนกำลังเขาเรียกว่าให้จบภารกิจ ผมก็จะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง พี่น้องฐานพรานทางภาคใต้หรือว่าพี่น้องที่ประจำการอยู่ตามตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาหรือว่าชายแดนไทยพม่าต้องฟังไว้ นะครับอย่าประมาทเพราะการประมาท ถือว่า มันเป็นเขาเรียกอะไร คือที่มาของความตาย นะครับในคืนหนึ่งที่เนิน300ในระหว่างที่ผมกำลังเข้าเวร การเข้าเวรของฐานปฏิบัติการพลานกงเกวียนเนิน300ชุดของผมชุดที่4เข้าชั่วโมงละ1คน ชุดที่3เขาก็เข้าชั่วโมงละ1คน นะครับคือต้องสลับสับเปลี่ยน คนเข้าทุ่มหนึ่งออก2ทุ่มคนเข้า2ทุ่มออก3ทุ่ม วันนั้นจำได้ประมาณสัก ตีสองประมาณนี้นะครับ ก็ได้ยินเสียงไอ้พวกกิ่งไม้มันหัก เปาะแปะเปาะแปะได้ยินนะครับ จากนั้น ได้ยินเสียงไอ้ เหมือนคนมันชนกระป๋อง เพลง คือผม หน้าแนวของผมปลากระป๋องกินเสร็จไม่ทิ้งนะครับเอามามัดเป็นกระจุกกระจุกแล้วก็ไปขึงตาม หน้าแนวนะครับกะว่าจะเป็นสัตว์ป่าหรือคนมามันต้องชนกระป๋องของผมอยู่แล้ว นะครับพี่น้องจำไว้นะครับกินพวกปลากระป๋องแล้วอย่าทิ้ง เอาไว้ ขึงไว้หน้าแนวเพื่อให้ข้าศึกนะครับเขาเดินมาชนแล้วเราก็จะรู้ตัวนะครับผมก็สะดุ้ง แป๊บเดียวพอรู้ตัวว่าคน นะครับ มันก็เข้ามาแล้วมันมาชนในเขาเรียกแฟสะดุด ปุ๊บไฟส่องสว่างขึ้นไป จากนั้นพวกเราก็ตัดสินใจยิงนะครับผมก็ ลากร่างของเด็ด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 ลุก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 หัวหน้าสีลุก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 พี่น้องทุกคนก็ออกมานะครับก็ช่วยกันยิง แต่การเดินทางเข้ามาโจมตีฐานปฏิบัติการเนิน300ครั้งนี้ มันเข้ามาทางด้านหลัง เขาจะเดินทางมาจากเนิน408หรือเนิน396ไม่แน่ใจ แต่ถ้าเขาขึ้นจาก ด้านหน้ามันเป็นเหวต้องไต่เขาขึ้นมา แต่ภาพที่ผมเห็นในคืนนั้นนะครับก็มีประมาณ 5-6 คน คืบคลานคืบคลานเข้ามานะครับก็ถูกเราโจมตีอย่างหนัก เขาก็ต่อสู้แต่ว่าสู้ไม่ได้เขาก็ถอนกำลังถอยไป นะครับตื่นเช้าเราก็ไปดูปรากฏว่า พวก flare พวก ไอ้สิ่งเขาเรียกสัญญาณบอกเหตุ นะครับไอ้พวกกระป๋องถูกตัดถูกทำลาย นะครับแต่เขาไม่ได้เหยียบกับระเบิดเขาไม่ได้เข้ามาจุดที่เราฝังกับระเบิดไว้ นะครับก็ทำให้เขารอดชีวิตไปได้แต่ว่าก็มีร่องรอยการลากล่างมีร่องรอยเลือด นะครับเข้าแนวป่าพวกเราก็ตามไปปรากฏว่าตามไปได้สักประมาณสัก500 เมตรนะครับก็พบว่าเขาอ้อมออกไปทางซ้าย เหมือนไปลงที่หน้าผาห่างจากจุดนั้นประมาณสัก กิโล2 กิโล นะครับ จากเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้น เราก็ไม่มีใครไม่มีผู้ใด ได้รับบาดเจ็บ คืนต่อมา ประมาณสัก ตีหนึ่ง เราก็ได้ยินเสียง ชุดที่3นะครับเขาก็ยิงปืนปับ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 เป็นการยิงจากฝากฝั่งของเรา แต่เท่าที่สังเกตมันเป็นการยิงจากพวกเราฝ่ายเดียว นะครับ หัวหน้า จ่าสิริชัยกิจมุตท่านก็บอกเฮ้ย สรุปแล้วมัน มีข้าศึกเข้ามาไหมเนี่ยหรือว่าพวกเรามันเขาเรียกเพี้ยนไปเครียดเกินไป นะครับก็จริงๆพอเราหยุดยิงสักพักหนึ่ง ไม่มีเสียงยิงโต้ตอบ ก็เลยถามน้องเขาเป็นน้องใหม่เขาถามเฮ้ยน้อง ยังเห็นอะไรวะผมเห็นมัน คาบมีดคืบคานเคลื่อนที่เข้ามา มันจะเข้ามาปาดคอผมผมเลยยิงมาเลยว่าอย่างนั้น นะครับ จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้รู้ว่าพี่น้องที่อยู่ในสนามรบ กดดันเป็นอย่างมาก ทำให้เกิดหลอน เมื่อหลอนก็จะมองเห็นภาพภูตผีปีศาจ มองเห็นข้าศึกกำลังคืบคลานเคลื่อนที่เข้ามานะครับนี่คือเรื่องราวเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบริเวณ เนิน300ฐานพลานกงเกวียน ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ ก็เล่ามาถึงตรงนี้นะครับเราก็อยู่พักใหญ่ๆอีกหลายเดือนนะครับจากนั้น อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นว่าเราก็ได้จบภารกิจเดินทางกลับไปที่ชค513ค่ายปักธงชัย พอ สักเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ นะครับเราก็ได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือ ให้เดินทางกลับมาที่ เนิน408ช่องบกอีกครั้ง แต่พื้นที่เหตุการณ์เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่ช่องบกเล่าหลายครั้งแล้ว ให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน ไปติดตาม ที่ผมได้เล่าไว้ พรุ่งนี้จะได้เล่าเรื่องอื่นให้ฟังต่อไปมีเรื่องเล่ามีเหตุการณ์เยอะแยะที่จะนำมาเล่านะครับเรื่องภูตผีปีศาจ เรื่องผู้คน เรื่องการสังเกตการเรื่อง สัญญาณผ่านสัญญาณบอกเหตุสัญญาณวิทยุสื่อสารพวกนี้ยังไม่ได้เล่า แต่ไหนเล่าได้จะเล่าให้ฟัง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ